คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นและก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องเพื่อเรียกทรัพย์มรดกนะครับในระหว่างทายาทนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรื่องราวระหว่างทายาทซึ่งหลายครั้งก็เป็นพี่น้องท้องเดียวกันด้วยซ้ำนะครับก็เกิดเป็นปัญหามีเรื่องมีราวขึ้นมาอยู่เสมอๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะฟ้องเรียกร้องทรัพย์ในกองมรดกต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขต่างๆนะครับรวมถึงแม้กระทั่งเรื่องของระยะเวลาที่จะใช้สิทธิ์ ในการที่จะฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับก็จะเป็นปัญหาที่เรานำมาพูดคุยกันโดยปัญหาที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันเป็นพิเศษนะครับก็เป็นกรณีที่ว่า ถ้าสมมุติว่าทายาทคนหนึ่งเนี่ยจะไปฟ้องเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกจากทายาทอื่นอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นคนครอบครองทรัพย์นั้นเนี่ยเพื่อตนอยู่โดยเฉพาะนะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยการที่จะฟ้องเพื่อเรียกทรัพย์มรดกที่ว่านะครับจะต้องทำภายในอายุความเท่าใดนะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์มีเงื่อนไขมากน้อยเพียงใดนะครับก็จะเป็นปัญหาที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่ามีชื่อนางกอกับนายขอแล้วกันนะครับก็เป็นสามีภรรยากัน นางกอกับนายขอเนี่ยก็มีบุตรด้วยกัน2คนนะครับก็คือนายจันกับนายอังคารนะครับโดยระหว่างที่อยู่กินด้วยกันนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีฐานะนะครับมีทรัพย์สมบัติมีที่ดินอยู่หลายแปลงด้วยกัน แต่ว่าที่ดินที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะในตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินที่ อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเดิมเนี่ยก็นางกอก็เป็นคนไปทำสัญญาซื้อขายมาระหว่างที่จดทะเบียนสมรสอยู่กับนายขอนะครับโดยขณะนั้นเนี่ยที่ดินแปลงนี้ก็มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านส.3อยู่นะครับพอซื้อมาเนี่ยก็ใส่ชื่อของนางกอไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า เมื่อปี 2532 นะครับนายขอเนี่ยก็ถึงแก่ความตายขึ้นมานะครับ หลังจากที่นายขอถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยในส่วนของที่ดินแปลงที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ นางกอก็ไปดำเนินการขอเปลี่ยนจากหนังสือรับรองการทำประโยชน์เนี่ย มาเป็นโฉนดที่ดินนะครับซึ่งแน่นอนก็ใส่ชื่อของนางกออยู่นะครับโดยนางกอก็เป็นคนที่เข้าไปดูแลเข้าไปจัดการครอบครองต่างๆในที่ดินแปลงนี้ อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้นะครับในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างนางกอกับบุตรทั้งสองคนคือนายจันกับนายอังคารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่นายขอเสียชีวิตเนี่ย เมื่อปี 2532 นะครับในช่วงปี 2541 ถึง 2549 เนี่ยนะครับ นางกอก็เคยให้นายจันซึ่งเป็นบุตรคนโตเนี่ยช่วยดูแลจัดการทรัพย์สินต่างๆมีการทำหนังสือมอบอำนาจให้นายจันเนี่ยเป็นคนดำเนินการให้นะครับแต่ว่าปรากฏว่ามีปัญหาขึ้นมาเพราะว่า หลังๆเนี่ยนางกอก็รู้สึกไม่ไว้ใจ นายจันซึ่งเป็นบุตรชายตัวเองนะครับว่าอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แบบ ไปทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของตัวเองนะครับแล้วก็รวมถึงอาจจะมีการที่ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินด้วยก็มีการเพิกถอนเรื่องของการมอบอำนาจให้จัดการทรัพย์สินต่างๆนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ปรากฏว่าในปี 2560 นะครับซึ่งน่าจะเห็นได้ว่าระยะเวลาเนี่ยผ่านไปค่อนข้างนานนะครับ นายขอเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ 2532 นะครับปี 2560 เนี่ย นายจันที่เป็นบุตรชายคนโตของนางกอที่ว่านะครับโทษนะครับก่อนที่นายจันมาฟ้องที่ว่านะครับ นางกอนะครับได้มีการจดทะเบียนโอนที่ดินแปลงพิพาทที่ชลบุรีที่ว่าเนี่ยให้กับนายอังคารซึ่งเป็นบุตรชายของตัวอีกคนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย นางกอก็เสียชีวิตนะครับ ก็เป็นที่มาของคดีเรื่องนี้นะครับก็ที่นายจันเนี่ย ก็มาฟ้องนายอังคารซึ่งเป็นน้องชายตัวเองเนี่ยนะครับเพื่อจะเรียกร้องส่วนแบ่ง จากที่ดินแปลงพิพาทที่จังหวัดชลบุรีที่ว่านะครับโดยอ้างว่าเป็นทรัพย์ในกองมรดกของ นายขอนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาที่เกิดขึ้น คราวนี้มาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับว่าในส่วนของที่ดินที่จังหวัดชลบุรีที่ว่านะครับซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย เราคุยกันไปแล้วว่าเป็นที่ดินที่นางกอเนี่ย ไปซื้อมาตั้งแต่ระหว่างสมรสกับนายขอถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสินสมรสระหว่าง นางกอกับนายขอละนะครับเพราะฉะนั้นพอตอนที่นายขอเสียชีวิตแน่นอนว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นทรัพย์ที่ต้องแบ่งให้กับนางกอนะฮะเป็นคู่สมรส ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยถึงจะเป็นกองมรดกของนายขอที่ว่าเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนครึ่งตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นที่มาของคดีเรื่องนี้ที่ว่านายจันเนี่ยต้องการจะมาขอส่วนแบ่งที่ดินครึ่งหนึ่งที่ว่าเนี่ย โดยอ้างว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเดิมทีเป็นทรัพย์มรดกของนายขอเพราะฉะนั้นตัวเองในฐานะเป็นทายาทคนหนึ่งเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์รับส่วนแบ่งในครึ่งหนึ่งของที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นที่มาของคดีความอย่างที่ว่านะครับ คราวนี้ในเรื่องของการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกต่างๆนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1754 นะครับก็กำหนดเรื่องของอายุความในการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกไว้นะครับว่าถ้าเป็นกรณีปกติแล้วเนี่ยก็ต้องฟ้องภายในกำหนด1ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้ว่าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับแต่ว่าไม่ว่ากรณีจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็จะฟ้องเนี่ยเมื่อพ้นกำหนด10ปีนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคดีนี้ท่านจะเห็นได้ว่าเรื่องของรู้หรือไม่รู้เนี่ยถึงความตายเนี่ยมันก็ไม่มีข้อเท็จจริงนะครับแต่แน่ๆก็คือว่าฟ้องเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปก็เรียกได้ว่า20กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอายุความต่างๆเนี่ยมันก็ผ่านพ้นในช่วงนั้นไปแล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญว่า ข้อที่เป็นการโต้แย้งกันเป็นพิเศษในคดีความเรื่องนี้ก็คือว่า นอกจากมาตรา 1754 ที่ว่าเนี่ย มันมีอีกมาตรานะครับก็คือมาตรา 1748 นะครับ ซึ่งในมาตรา 1748 เนี่ยก็กำหนดไว้ว่า ถ้าเกิดว่าทายาทคนใดเนี่ยที่เป็นผู้ครอบครองทรัพย์มรดกอยู่นะครับ ก็มีที่ยังไม่ได้แบ่งนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องขอแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยสำหรับทรัพย์ชิ้นนั้นที่ตัวเองครอบครองอยู่ได้นะครับแม้ว่าจะพ้นกำหนดอายุความตามมาตรา 1754 ไปแล้วก็ตามนั้นเป็นอีกบทบัญญัติหนึ่งนะครับที่ทำให้ ขยายระยะเวลาที่สามารถไปดำเนินการเพื่อฟ้องร้อง เรียกร้องทรัพย์มรดกตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ประเด็นก็ยังมีต้องพิจารณาแล้วก็คิดต่อไปครับว่า ในมาตรา 1748 ที่ว่าเนี่ย การที่กฎหมายให้สิทธิ์ให้อำนาจในการฟ้องหลังจากพ้นกำหนดอายุความตาม 1754 ไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการให้สิทธิ์เฉพาะทายาท คนที่เป็นผู้ครอบครองทรัพย์มรดกอยู่เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการที่ให้สิทธิ์กับทายาททุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีความในอีกทางหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเป็นทายาทคนที่ไม่ได้ครอบครองทรัพย์มรดกชิ้นนั้นอยู่เนี่ยการที่จะไปฟ้องเรียกร้องทรัพย์มรดกก็ต้องทำภายในอายุความปกติของ 1754 นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการครอบครองทรัพย์มรดกเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขที่มีผลสำคัญอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเป็นข้อสังเกตในมาตรา 1748 ตรงนี้ก็คือว่า แสดงว่าในเรื่องของการครอบครองทรัพย์มรดกเนี่ยนะครับมันอาจจะมีกรณีเกิดขึ้นได้ว่าการที่ทายาทคนหนึ่งครอบครองทรัพย์มรดกอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นการครอบครอง เพื่อตนเองโดยเฉพาะของทายาทคนนั้นนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้เป็น ความเกี่ยวข้องหรือเป็นการครอบครองแทนทายาทคนอื่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น 1748 เนี่ยมันก็สื่อในทำนองนั้นนะครับว่าการครอบครองทรัพย์มรดกตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการที่สามารถแยกในเรื่องของการครอบครองกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นที่เราคงต้องมาดูกันแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในกรณีของที่ดินที่จังหวัดชลบุรีที่ว่าเนี่ยในเรื่องของการครอบครองเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งพอกลับไปดู ข้อเท็จจริงจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่มีการ ซื้อที่ดินแปลงนี้ขึ้นมานะครับ คนที่ไปดำเนินการคือนางกอที่เป็นภรรยาของนายขอถูกไหมฮะ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเนี่ยไว้ในหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนส.3นะครับแล้วก็นางกอก็เป็นคนดูแลจัดการครอบครองที่ดินแปลงนี้มาโดยตลอด หลังจาก นายขอถึงแก่ความตาย นางกอก็ไปดำเนินการเรื่องของ โฉนดที่ดินอีกนะครับก็เปลี่ยนชื่อในโฉนดที่ดินเนี่ยมาเป็นชื่อของนางกอถูกไหมฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของการจัดการต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าทายาทคนอื่นก็ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยนะครับ แม้ว่าช่วงหนึ่งที่ นางกอเคยให้นายจันเนี่ยดูแลทรัพย์สินต่างๆของตัวเองตั้งปี 2541 ถึง 49 เนี่ย ตัวนายจันเองก็ไม่เคยโต้แย้งเรื่องของการครอบครองเรื่องของความเป็น ทรัพย์มรดกของนายขอที่ว่านะครับสำหรับที่ดินที่ชลบุรีที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นพฤติการเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้สื่อส่อแสดงไปว่าการครอบครองที่ดินแปลงเนี่ยนะครับการที่นางกอไปครอบครองมาโดยตลอดเนี่ยเป็นการครอบครอง เพื่อประโยชน์ของตัวเองโดยเฉพาะของ นางกอนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับเมื่อไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1369 นะครับก็มีข้อสันนิษฐานไว้ด้วยนะครับว่า ถ้าบุคคลใดยึดถือทรัพย์สินอันใดอันหนึ่งเนี่ย ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นการยึดถือเพื่อตนนะครับเพราะฉะนั้นจากพฤติการข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นประกอบกับข้อสันนิษฐานของกฎหมายที่ว่านะครับก็ทำให้เห็นว่าการที่นางกอนะครับครอบครองที่ดินที่จังหวัดชลบุรีที่ว่าเนี่ยครับในส่วนครึ่งหนึ่งที่เดิมทีเป็นมรดกของ นายขอนะครับก็เป็นการครอบครองเพื่อประโยชน์ของนางกอคนเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่สำคัญก็คือนางกอเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกของนายขอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการครอบครองตรงนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นการครอบครองเฉพาะ ตนเองของทายาทคนใดคนหนึ่งไม่ถือว่าเป็นการครอบครองแทนทายาทคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่าตัวนายจันนะครับที่เป็นทายาทคนหนึ่งของนายขอเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการครอบครองที่ดินแปลงนี้ ผลที่มันตามมาก็คือว่าการที่นายจันจะไป เรียกร้อง ในส่วนแบ่งของที่ดินแปลงนี้นะครับที่ตัวเองไม่ได้ครอบครองอยู่นะครับ ก็ต้องทำภายในกำหนดอายุความของคดีมรดกด้วยนะครับเมื่อข้อเท็จจริงในคดีนี้เนี่ยนายจันมาฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อเรียกร้องทรัพย์มรดกเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะ30ปีแล้วนะครับหลังจากเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ก็ถือว่าเป็นการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกเมื่อขาดอายุความไปแล้วนะครับ ก็เป็น บทเรียนที่เกิดขึ้นนะครับว่า จากที่เราศึกษาในคดีความเรื่องนี้ครับคงพอสรุปได้ว่าการที่ทายาทนะครับที่ไม่ได้ครอบครองทรัพย์มรดกเนี่ยนะครับ จะไปเรียกทรัพย์มรดกก็ต้องทำภายในกำหนดอายุความปกตินะครับของมาตรา 1754 นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นทายาทที่ครอบครองทรัพย์มรดกไว้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะฟ้องเรียกทรัพย์มรดกเมื่อพ้นกำหนดอายุความดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยข้อสำคัญก็คือว่าถ้าเป็นกรณีปกติแล้วเนี่ยการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกที่ว่านะครับก็ควรจะต้องทำภายในกำหนดอายุความ1ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้ว่าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับแต่ว่าไม่พ้น10ปีนับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับ เว้นแต่ว่ามีข้อเท็จจริงว่าการครอบครองของทายาทคนหนึ่งเนี่ยเป็นการครอบครองแทนทายาทคนอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะไปเข้าตามมาตรา 1748 ที่ว่าได้นะครับ ก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 456/2564 ครับ ก็อย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับ ก็อย่าลืมกลับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend